ซอสนี่คือมันเป็นมันเป็นเคล็ดลับครับปรุงแล้วจะพอดีเป็นสูตรทางร้านนี่เลยจะไม่เหมือนที่ไหนที่อื่นจะไม่มีเลยสูตรเฉพาะจิ้มก็ได้ใส่ไปในก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ได้อันนี้เป็นเคล็ดลับครับสูตรลับมันก็จะออกกลมกล่อมไม่หวานมากเปรี้ยวนิดๆสูตรเฉพาะอันนี้เป็นสูตรของเชฟเองเชฟเป็นเชฟอาหารจีนเป็นอาหารจีนประเภทหรูครับพวกหูฉลามพวกเป็ดย่างฮ่องกงพวกนี้อยู่เยาวราชอยู่ในวงการมาสามสิบปีมีสูตรก๋วยเตี๋ยวสูตรก๋วยเตี๋ยวเนื้อสูตรเนื้อตุ๋นโดยเฉพาะเนื้อตุ๋นสูตรยาจีนไม่เหมือนที่ไหนน้ำซุปเข้มข้นรสชาติกลมกล่อมเนื้อนี่มีน่องลายมีเอ็นแก้วมีพื้นท้องเราคัดสรรเนื้ออย่างดีมาข้างในก็มีขอบกระด้งครับไส้อ่อนไส้ใหญ่ทั่วไปปกติไม่ค่อยมีไส้ใหญ่ครับมีที่นี่ครับไส้ใหญ่ครับมันล้างยากครับขั้นตอนค่อนข้างเยอะของเราทำความสะอาดอย่างดีครับถึงจะลงไปตุ๋นคือเวลากินแล้วมันนุ่มอ่ะข้างในมันเป็นมันไปอะไรกินจะนุ่มกว่าไส้อ่อนลูกค้าเขาติดใจว่าที่นี่ทำไม่มีกลิ่นนะ